ชื่อรายการขิงข่านะคะ วันนี้เราก็จะมาขิงกล้องฟิล์มตัวใหม่ของเราเองค่ะ ไม่ติด
ก็ดี เรื่องถ่านมันใส่ไม่ดีแล้ว
ทุกคน เราโดนต้ม สวัสดีค่ะ พบกับรายการขิงข่า EP 2 นะคะ วันนี้เรากลับมาพร้อมกับคอนเซปต์รายการของเราที่จะมาขิงทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาขิงกล้องฟิล์มตัวใหม่ของเราเอง ตัวนี้ชื่อรุ่นอะไรนะ Pentax MZ-60 ซึ่งตัวนี้เป็นน้องตัวใหม่ที่สุดในบ้านของเรานะคะ กล้องของเรามีทั้งหมด กล้องของเราที่แปลว่าของนี่คนเดียว กล้องของเรามีทั้งหมด 3 ตัว ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ไป F มาเนาะ เป็นของ Pentax รุ่น MZ-60 นะคะ วันนี้ก็จะมาทำการใส่ถ่าน แล้วก็ใส่ฟิล์มให้ดู ใส่นี่นะ ที่ใส่ก็จะอยู่ตรงข้างล่างนี้ค่ะ จะใช้เป็นถ่าน CR 2 ก้อนนะคะ ซึ่งอันนี้เราซื้อมาก็เลย120 บาทนะ จริงๆใน Shopee Lazada อะไรเงี้ยอาจจะถูกกว่า แต่นี่ไปซื้อตามแบบร้านที่เขาขายฟิล์มอะ 2 ก้อนแบบนี้ เอาใส่กัน <coughs> ซึ่งตอนที่เรา F น้องตัวนี้มา เราไม่ได้ก็ดูแค่ความสวยเลยแบบว่าไม่ได้ดู ใช่ไหม ไม่ได้ดูเลยว่าเราใช้งานยังไงนะคะ ดูแค่แบบหุ้ยสวยจังเลยอะไรเงี้ย แล้วคือพี่ร้านที่เขาขายเขาก็บอกว่ามันมีความใกล้เคียงกับกล้องดิจิตอลมากที่สุด เหมือนแบบว่าเป็นรุ่นหลังๆที่กำลังจะเริ่มผลิตกล้องดิจิตอลแล้วอะไรเงี้ยนะ แล้วคือน้องขายดิจิตอลมากจริงๆ แบบว่ามีการปรับโฟกัสได้แบบว่าหน้าชัดหลังละลายหรือแบบอะไรเงี้ย คือขายกล้องดิจิตอลมากๆเนาะ เดี๋ยวใส่ถ่านกันนะคะ ถ่านก็จะเป็นน้องก้อนอะไรแบบนี้ คือส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีขายทั่วไป มันจะมีขายตามร้านแบบร้านที่เขารับล้างรูปฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ใน Shopee ไม่ได้อะ
เสร็จแล้ว
โน ไอตรงนี้มันต้องอยู่ตรงโค้ดไม่ใช่หรอ อ๋อ
เถียงได้
พอใส่แล้วเราก็จะมากด on ตรงนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยนะว่า มันเป็นยังไง
หึ
ไม่ติด
เอาดี ถ้ามันถ่านไม่ใส่ไม่ดีแล้ว
ทุกคน เราโดนต้ม
ใส่ถูก
ถูก
A few moments later.
ค่ะ หลังจากที่เรางมกับกล้องไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้ว เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะว่าถ้า ยัง ไม่เคยรู้ว่ามันใช้งานยังไงเนี่ย ก็ควรที่จะไปศึกษาก่อนที่จะซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประกอบร่างน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ่ายไป 12 รูปนะคะ ในระหว่างที่ทะเลาะกับน้องอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ทุกคนเป็นไงบ้างรูปฟิล์มและกล้องฟิล์มตัวใหม่ คือเราอยากบอกว่าแบบตอนแรกที่เห็นเองที่แบบหลังจากล้างเสร็จก็คือแบบแทบกรี๊ดอะมันสวยมากในความรู้สึกเรานะ สวยมากแล้วก็แบบ มัน close พอ close up แล้วคือแบบมันชัดมากๆอะไรเงี้ย ฟิล์มที่ปอยใช้กับกล้องตัวนี้ค่ะ เป็นฟิล์ม Kodak Color Plus 200 ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนอะถ้าแบบเป็นครั้งแรกที่จะลองถ่ายอย่างเงี้ย ก็จะคือจะใช้ Kodak Color Plus 200 ก่อน ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นเบสของเราว่าแบบ เอ้ย เราจะลองใช้ฟิล์มตัวนี้ก่อนว่ามันโอเคกับกล้องไหมอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามความชอบของเรา ว่าแบบเอ้ย ครั้งนี้อยากได้สีไหน อยากได้โทนไหน mood ไหนอะไรค่ะ เดี๋ยวปอยจะสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะว่ากล้องฟิล์มตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง สำหรับปอยเองนะ กล้องฟิล์มตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากมากนะคะ เพราะว่า ตัวของน้องเนี่ยจะมีระบบอยู่2ระบบก็คือเป็น manual ก็คือการที่เราแบบปรับเองได้ ซูมไกล ซูมใกล้ โฟกัสตรงไหน หรือแบบใช้แสงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ กับโหมด auto ที่กล้องเนี่ยตัวกล้องจะปรับให้เลย แต่ว่า มันก็จะต้องเลือกหน่อยนึงว่าเราจะถ่ายคนหรือแบบถ่ายวิวอะไรเงี้ย มันก็จะปรับให้ตาม ความเหมาะสมอะไรอย่างงี้เนาะ แบบว่าออกมาสวย ส่วนตัวก็ปอยคิดว่าไม่ได้ใช้งานยากมาก แต่คิดว่าก็ต้องศึกษาอีกหน่อยนึง เพราะว่าแบบในโหมด manual เนี่ยแบบว่า มันค่อนข้างปรับยากนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นกล้องฟิล์มอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะแบบเราจะไม่ได้เห็นภาพเลย แล้วแบบ เราก็ต้องปรับให้มันรู้สึกว่าถ่ายแล้วมันต้องออกมาดีอะไรเงี้ย ส่วน ภาพที่ออกมาค่อนข้างพอใจแบบมากนะ เพราะว่าน้องแบบชัดมากจริงๆ คือแบบว่า ตกใจเลยอะ แบบว่าเหมือนกล้องดิจิตอลมากๆ แต่แบบ mood ภาพเป็นโทนแบบฟิล์มอะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือดีมากๆ ในส่วนตัวคือชอบมากนะคะ ราคานะคะตัวนี้ ปอย ซื้อมาจากร้านที่แบบซื้อกันประจำอะไรเงี้ย น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณไม่เกิน 1,500 เนาะ 1,300 หรือ 1,500 นั่นแหละจำไม่ได้ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังจะ เริ่มเล่นกล้องฟิล์มหรือแบบกำลังหาซื้อกล้องฟิล์มเนี่ยก็ไม่แนะนำน้องตัวนี้นะเพราะว่าน้องแบบค่อนข้างทำความเข้าใจยากนิดนึงสำหรับมือใหม่เนาะก็แบบมันมีปรับอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากถ้าใครที่อยากได้น้องตัวนี้จริงๆก็ เอาเลยแต่ว่าควรหาข้อมูลก่อนนิดนึงนะคะไม่ใช่เหมือนนี่ที่แบบอุ๊ยเห็นว่าสวยก็แบบเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะห้ามทำตามเด็ดขาดก็คือควรจะหาข้อมูลก่อนว่ามันถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงมันมีโหมดอะไรบ้างปรับยังไงถ่ายยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจริงๆก็มันไม่ได้ยากมากเราสามารถแบบเรียนรู้ได้แล้วก็สุดท้ายนะคะใครที่อยากดูรูปฟิล์มจากกล้องตัวนี้หรือว่ากล้องตัวอื่นๆของปอยเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปที่ IG เดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกัน ตรงไหนดีตรงนี้ IG wangshanxpic นะคะก็คือจะเป็น IG ที่ปอยเนี่ยเอาไว้ลงรูป ที่ถ่ายจากกล้องฟิล์ม ตัวต่างๆของปอยเองนั่นแหละเนาะแล้วก็มีภาพเก่าๆบ้างที่อาจจะไม่ใช่กล้องฟิล์มแต่ว่าน้อยนะคะก็ประมาณนี้นะใครที่อยากรู้ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยถ่ายออกมาแล้ว รูปเป็นแบบไหนหรือแบบฟิล์มอันนี้สีออกมาเป็นประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าไปดูได้เนาะใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ปอยด้วยนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปขิงไปข่าอะไรที่ไหนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เราไปขิงอะไรก็ คอมเมนต์มาได้วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย เมื่อไหร่จะได้เริ่มคะ มีคนอยู่ตรงนี้